ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็ผมคุณศึกจะมา รีวิว นะอัปเดตใหม่กันนะ ก็ตอนเนี้ยมันอัปเดตมาใหม่แล้วเป็นแผนที่ใหม่แผนที่สวนผลไม้นะ <coughs> ก่อนที่แบบจะไปดูแผนที่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้างนะ เดี๋ยวหนึ่งนะฮะ เปิดคาร์ด แต่ก่อนมันจะให้เลือกตรงหน้าเมนูเลือกห้องนะแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วแบบมันไม่เชิงเปลี่ยนดิคือแบบว่ามันเอาแบบเก่ามาทำใหม่ ถ้าใครแบบเล่นเกมเศรษฐีมาแรกๆจะรู้ว่าไอ้รูปแบบเนี้ยเคยมาก่อนนะ แต่ว่ามันจะใหญ่กว่าหน่อยไง ไอ้นี่เนี่ยตรงนี้มันจะใหญ่หน่อยแต่ก่อนให้เลือกเลื่อนเอาแบบเนี้ย แล้วก็มีอะไรอีกเปล่าเลเวล ขึ้นไหม170เหมือนเดิม ก็วอลเลอร์พาร์ท ไม่มี แต่ผมได้ยินมาว่าวอลเลอร์พาร์ทครั้งเนี้ยที่เป็นกรอบอะ ถือว่ากรอบสวยอยู่นะ แล้วก็ นี่มี คูปองด้วย หนึ่ง นี่ผมมาอัดตอน 3 ทุ่มนะ พอดีไม่ค่อยว่าง เลยมาอัดช้าไปหน่อย อัดปุ๊บลงปั๊บเลยครับ เกมเศรษฐีเทศกาลผลไม้ภารกิจสะสมผลไม้ ไอแบบนี้แหละกูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย สุบ เมื่อคุณใส่โค้ดของเพื่อนจะได้รับเพชรเพิ่มตาม ด้านล่าง 20 ครั้ง 300 50 ครั้ง 700 100 ครั้ง 1,000 เพชร เบ็ดเสร็จทั้งหมด 2,000 ให้ยากเกิน โค้ด หาเรื่องอีกนะเจมหาเรื่องให้คนปั๊ม แล้วก็ล็อกอิน 28 วัน เพชรเบ็ดเสร็จเพชรทั้งหมด 3,500 โอ้ ให้น้อยจังวะ แล้วหินนี่มันไม่น่าเอามาเลยเนี่ย วันที่ 8 วันที่ 15 วันที่ 22 มีอะไรวะ ที่ ตัวแปรรูป ที่แม่นยำ โอ้ นี่ต้องการอยู่เลยเนี่ยออฟป้องกันเนี่ยอยากได้อยู่อยากได้ แต่ไม่มีออกเกาะกับตานางฟ้านี่ดิ <laughs> เหี้ย อ่ะแล้วมีอะไรวะ เดี๋ยวผมขอลองไปเล่นดูหน่อยนะลืม ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมี ตอนนี้มัน เวลาเล่นมันจะมีอะไรเขาเรียกว่าคำบอกว่าไอ้เมืองตรงนั้นน่ะ มันมีว่ามันอะไรวะ จะว่าไง เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ผมก็อธิบายไม่ถูก มาละ มาเจอสีการดีกู ขอก่อนมึง เป็นสอง ออกสีอีก มา ไม่ไปครับ โอเคนะ ก็ตอนนี้ มันอัปเดตมาใหม่ตรงนี้ครับ เอฟเฟกต์ที่ใช้งานก็มี เอฟเฟกต์หลุมดำ เอฟเฟกต์ล็อก แล้วก็เอฟเฟกต์ถุงมือไททันนะ คือที่มันเพิ่มมาตรงนี้ ส่วนอีโมก็ ปิดแชทได้เหมือนเดิม เหมือนเดิม แต่ว่ามันเอาไอ้นั่นของปราสาทออกแล้วเหรอวะ <laughs> มันเอาคำว่าบอทออกแล้ว <laughs> แต่สามารถแจกกล้วยได้เหมือนเดิม ใส่หัวร้อนกันเยอะครับคำว่าบอทเนี่ย มา ตอนนี้เต๋าก็มาใหม่แล้วนะ เป็นเต๋า สวนผลไม้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนี่ อ้าวโกรธโกรธ พอ12ป่ะ เดี๋ยวก็รู้เรื่อง ถอย3เฉย มา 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 เอาตรงนี้กัน ขังไปด้วย เช็คเข้าให้ อันนี้มันมีอะไรบ้างเอ่ย โกรธใหญ่ <laughs> ก็มันด้วย <coughs> ไม่มีอะไรอ่ะ นี่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้น ผมว่านะที่มันเอาคำว่าบอทออกก็ดีนะ มันจะได้แบบไม่ต้องมาหัวร้อนกัน โดยแค่แจกกล้วย <laughs> แจกกล้วย มันก็ยังไง ไม่อยู่แต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะ ปิดเกมแล้วครับ ตานี้ จักไม่ออกครับ ไม่โยนด้วยอะ แหมโกรธโกรธ <laughs> เก็บผลไม้ได้3 เก็บรวบรวมผลไม้ รวบรวม15ผลไม้ได้ชัยชนะ ไม่เอาไม่เอา เราจะให้เขาตายแบบนี้ครับ หนักๆครับ <laughs> โกรธใหญ่โกรธใหญ่ ลด 15% ก็ไม่ช่วยคุณครับ <laughs> โกรธใหญ่ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าใครมาดูคลิปผมก็ นั่นแหละขอประทานโทษด้วย พอดีมารีวิวด่านใหม่ด้วย มันไม่เชิงรีวิวด่านใหม่เลย ก็รีวิวไปด้วยนั่นแหละ ก็รีวิวระบบเกมที่มาใหม่ด้วยนะ <coughs> แต่อย่างน้อยก็ถือว่าจะได้รู้ว่าไอ้เมืองนั้นน่ะ มันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างที่มันโดนอยู่นะ แล้วก็มีอะไรไหมไม่มี แล้วก็ เชิญเพื่อน100คน โอ้โห ผมชวนได้แค่30คน เพราะว่าเต็มที่แค่50คนก็พอแล้วนี่ ตั้ง100คนนานเกิน ก็มีอะไรอีกไหมเอ่ย อ๋อ3 ทุ่มแล้วไม่4 ทุ่มอะไรวะเนี่ย มันแหว่งไป แล้วก็มีรับลิงก์พระสุทนกัดแจก โรผลไม้โอเค <coughs> ก็อะไรไหมเอ่ย แล้วก็มีอีเวนต์มาใหม่ เครี เคที่เคที่กูว่ามั่วซั่ว แป๊บนึง อีเวนต์ ก็อยู่นี้นี่หว่าประกาศ ไหนขออ่านความสามารถของเคที่ทีดี อะไรวะทีมงานตรวจสอบพบปัญหา แสดงผลรายละเอียด เปอร์เซ็นต์ skill effect ที่ถูกปลุก ของดาร์ค เคที่บางส่วนไม่ถูกต้อง โดยตอนนี้ทีมงานได้ทำการแก้ไขแสดงผลถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็รุณาออกจากเกมเพื่ออัปเดต patch แต่ผมก็ไม่รู้นะเพราะผมยังไม่ได้ <coughs> อ่าน skill ของดาร์กกัน skill ที่1เมื่อก่อสร้างโอกาส 50-80% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดในหนึ่งพื้นที่ ที่ติดหน้าหลังรวมพื้นที่ดังกล่าว ข้อยกเว้นการแสดงผลใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ของตัวเองโอกาส 60% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดในพื้นที่ดังกล่าว skill ที่2เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark โอกาส 30% เอฟเฟกต์ที่ถูกปลุกแสดงผลเมื่อไม่แสดงผลเติบโต 30% เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส ของฉันหรือก่อสร้าง โอกาส 80% ร่างเงาสร้างร่างเงา เมื่อตก landmark ของฉัน โอกาส 80% เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม เป็นแบบนาเดีย ก็ skill โลกมืดนี่ผมว่าน่าจะเหมือนไอซ์เลอบังมั้งถ้าให้ผมเดานะ โอเค ควบคุมเต๋าบวก 10% โอเค ที่ถึงเรื่อง นะตอนเราสื่อต่อ เพื่อ อะไรวะอ๋อ แม็ก บัฟ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส 55% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที2ครั้งใน1 turn โอกาส 80% ส่งไปก่อล้างอ๋อ ราชาโดนที่ ไอโดนในประเทศ ไปเกาะ บัฟนี้นี่เอง แต่ผมว่า โดนในประเทศของจริงน่าจะมาแล้วที่แบบว่าสร้าง เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนปุ๊บมันก็จะส่งไปเกาะล้าง เพราะว่าน่าจะใช่แล้วใกล้มาแล้ว <coughs> มีอะไรอีกไหมเอ่ย ก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน ก่อนหน้านี้ผมก็ทำการทำไปแล้วนะ ก็ตามนี้แหละ <laughs> ขาดเจ๊ชิปหายหมดไป 12,000 แล้วอะ จริงผมหมดไป 12,000 แล้วเนี่ย ขาดกี่ใบวะ 4 4 2 4 5 5 ใบ ขาดทั้ง5ใบเอเนี่ย โอ้โหตายตาย เยอะเกิน <coughs> เรามีอะไรอีกไหมเอ่ย กิจกรรมการเล่น มีอะไรไหมเออร้านค้า เติมระเบิดครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็ไอแพ็กเกจแบ่งปันเพื่อนนี่ ตอนนี้มันก็กลับมาแล้วนะ อย่างนี้ <coughs> แต่ผมไม่เคยส่งนะ เพราะว่าช่วงนี้ตังขาดแคลนครับ แล้วมีอะไรอีกไหมเอ่ย ผมไม่มีอะไรแล้วนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนโค้ดผมเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะ ถ้าใครอยากกรอกก็กรอกให้ผมก็ได้นะ ถ้าใครอยากฝากโค้ดก็ฝากได้นะ ในคลิปนี้ โอเคครับ ครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวว่างจะมารีวิวไอ้แผนที่ใหม่ให้ดูกันนะ ว่ามันจะเล่นยังไง ครับไปแล้วครับ
It's caught in the crossfire.